สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหญิงในรายการนิทานหรรษา วันนี้ครูหญิงมีเรื่องราวอะไรมาฝากเด็กๆ นิทานอะไรมาฝากเด็กๆ รอติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะชมนิทาน เรามาฝึกสมาธิกันก่อนดีกว่าค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ เพลงนี้เด็กๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วค่ะ เพลงสมาธิของเราที่เราใช้ในตอนเช้าช่วงเข้าแถวหรือก่อนที่เราจะเข้าเรียนกันนั่นเอง มาค่ะ มาทบทวนกันหน่อยค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วมือขึ้นมาค่ะ ใครร้องได้ครูหญิงเชื่อว่าเด็กๆทุกคนร้องได้นะคะ ร้องตามครูหญิงด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็นดังนภาอากาศอันบางเบา มือวางไว้ที่ตักนะคะ เวลาฟังนิทานเราต้องมีสมาธิ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนกอินทรีกับเต่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเต่าตัวหนึ่งรู้สึกเบื่อหน่ายมากๆ ที่ตัวเองได้แต่คลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่กับพื้นดิน เฮ้ย ทำยังไงนะ ฉันถึงจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ฉันอยากจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนพวกเจ้านกจึงเลย เต่ามองนกแล้วก็ได้แต่ถอนใจ เฮ้ยอยากบินมีอยากจะคลานช้าๆแบบนี้ละ เจ้าเต่าแงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทุกวันทุกวัน เห็นเจ้านกบินอย่างมีความสุข ก็อยากจะทำแบบนกบ้าง นี่ถ้าเรามีปีกบินได้นะ ก็คงจะดีกว่านี้แน่ๆเลย วันหนึ่งเต่าขอร้องให้นกอินทรีช่วยสอนบิน แต่นกอินทรีทักท้วงว่า เจ้าจะบินได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าไม่มีปีก ได้โปรดเถอะท่านนกอินทรีช่วยข้าด้วยข้าอยากจะบิน แต่เจ้าไม่มีปีกนะ จะบินได้เหรอ เจ้ามีแต่กระดอง จะให้ไหมจะให้ไหมจะให้บินไหมอ้าว นกอินทรีทนคำรบเร้าร้องขอของเจ้าเต่าไม่ไหว นกอินทรีจึงใช้กรงเล็บค่อยๆหยิบกระดอง เขาเรียกว่าอะไรนะเด็กๆจับใช่ไหมคะกระดองของเต่าขึ้นมาแล้วก็พาเจ้าเต่าบินขึ้นไปบนฟ้า เจ้าเต่าตื่นเต้นมากๆโหดูหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสงสัยมีความสุขจริงๆเจ้าเต่าตื่นเต้นและดีใจมากๆเย้ใจโยใจโยข้าบินได้แล้วเย่เย่เย่มีความสุขมากๆเลยฟินนาเล่เลยเต่า เมื่อบินขึ้นไปได้สักพักหนึ่ง เต่าจึงบอกนกอินทรีว่า ท่านนกอินทรีท่านปล่อยข้าลงตรงนี้แหละข้าจะลงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเต่าบอกกับนกอินทรีนกอินทรีบอกว่าเรียวริ จะเอาจริงๆเหรอ เจ้าไม่มีปีกนะ เอาจริงๆข้าจะลงตรงนี้แหละข้าจะฝึกบินด้วยตัวข้าเอง นกอินทรีได้ยินดังนั้นจึงปล่อยเจ้าเต่าลงทันทีฟิวข้าจะฝึกบินแล้วนะ เต่าก็ตกลงสู่พื้นค่อยๆลงค่อยๆลงนกอินทรีเฮ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยเจ้าเต่า เป็นยังไงคะ นกที่อยู่แถวนั้นเห็นเจ้าเต่าลอยอยู่บนท้องฟ้าแม่แม่แม่จ๋าแม่จ๋า เต่าบินได้เนี่ยเต่าบินได้ เด็กๆคะเด็กๆเคยเห็นเต่าบินได้ไหมคะ เคยไหมคะ อ้าวไม่เคยหรอเคยไหมคะลูกนี่ไงบินอยู่นี่ไงบินได้ไหมคะ อ่าบินได้หรือเปล่าไม่รู้มาดูกันเจ้าเต่าพยายามกระพือปีกเด็กๆช่วยเจ้าเต่าหน่อยเร็วกระพือปีกแขนอ่ากระพือปีกกระพือปีกพยายามเอาขาของเขาทั้งสี่ข้างกระพือพึบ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 ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกับปีกของนก แต่แล้ว แต่แล้วเป็นยังไงนะ โอ้โอ้โอย แต่แล้วร่างของเจ้าเต่าก็ลอยละลิ้วลงมากระแทกกับขอนไม้ดังปักเลย และแล้วเจ้าเต่าก็ขาดใจตายในที่สุดกระดองของเขากระแทกกับขอนไม้แตกกระจายไปหมดเลยเมื่อเต่ากระดองแตกก็ทำให้เสียชีวิตตายนั่นเอง เพื่อนสัตว์ที่กำลังกินน้ำอยู่บริเวณหนองน้ำก็ตกใจโอ้ยคุณเต่าลงมาได้ยังไงเนี่ยมาจากไหนแหงนหน้าขึ้นมองไปท้องฟ้าเต่าลงมาได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเลยตายซะและ เพื่อนสัตว์ก็พากันเศร้าเสียใจคุณเต่าทำไมเป็นอย่างนี้ ตายเลย เห็นไหมคะ เต่าไม่มีปีก แต่อยากบินเหมือนนก สุดท้าย เด็กๆคิดว่าเต่าบินได้ไหมคะ บินได้ไหมคะลูก ไม่ได้ เต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อาศัยอยู่บนบกบ้างในน้ำบ้าง แล้วแต่ช่วงเวลาของเขา ไม่สามารถขึ้นไปบินอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกับสัตว์ปีกหรือนกได้อ่าเด็กๆคะนิทานของครูหญิงสนุกไหมคะ ถ้าสนุกขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เก่งมากเลยลูกค่ะ วันนี้นิทานของครูหญิงก็จบลงแล้ว วันหน้าครูหญิงมีนิทานอะไรมาฝากเด็กๆอีก อย่าลืมรอติดตามชมนะคะ วันนี้หมดเวลา ร้องเพลงลากันดีกว่า เพลงอะไรดีนะ เดี๋ยวเด็กๆจะลืมเพลงของเราไปซะก่อน เปิดเรียนมาจะได้มาลองด้วยกัน เอาเพลงโบกมือลานะคะเด็กๆ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ